สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับเราก็มีข่าวคราวจากฝากฝั่งทางทีมชาติเกาหลี ที่เป็นคู่แข่งของเราใน แมตช์ต่อไปในการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่ 2 ในวันที่ 21 นี้นะครับที่กรุงโซลในแมตช์แรก และที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 26 ที่จะถึงนี้นะครับในแมตช์ที่ 2ทางเพจสมาคมฟุตบอลเกาหลีนะครับหรือ KFA ได้ออกประกาศนะครับในวันนี้คือวันที่ 11 ถึงรายชื่อ 23 นักเตะของทีมชาติเกาหลีที่จะเข้าร่วมเตะในรอบคัดเลือก 2 เกมสำหรับฟุตบอลโลก 2026 นะครับที่อเมริกาและอเมริกากลางที่จัดขึ้นในเดือน มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติไทยนะครับ โดยมีเนื้อหาว่าซีรีส์ 2 เกมนี้เป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกนับตั้งแต่โค้ชทีมโอลิมปิกคนปัจจุบันคือฮวางซอนฮงนะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโค้ชชั่วคราว ของทีมชาติชุด A เมื่อเดือนที่แล้ว สมาชิกคนสำคัญได้แก่กัปตันทีมซนฮึงมินนะครับจากท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เล่นในศึกเอเชียนคัพครั้งล่าสุด และ คิมมินแจจากบาเยิร์นมิวนิก ลีคังอินจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับได้ถูกเสนอชื่ออีกครั้งในครั้งนี้นะครับ โดยโค้ชฮวางซุนฮงนะครับได้เลือกผู้เล่นบางคนนะครับที่เคยการทำการแข่งขันในเอเชียนเกมเมื่อปีที่แล้วเข้าร่วมด้วย นะครับเช่นเบคซึงโฮนะครับ ออมวอนซังนะครับได้กลับมาติดทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็เห็นได้ว่า โค้ชฮวางซุนฮงเนี่ยได้ รวมนักเตะระดับสตาร์ของทีมชาติชุดปัจจุบันกับรวมกับทีมชุดU23 ซึ่งเป็นสตาร์ดาวเด่น ในช่วง แข่งขันเอเชียนเกมปีที่แล้วเข้ามาในทีมนี้ด้วยครับจึงถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าครั้งนี้เกาหลีใต้เนี่ย ใช้ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของเขานะครับไม่ได้เป็นตามที่ข่าวเลยว่าเขาจะมีการ drop ตัวผู้เล่น โดย ซูเปอร์สตาร์เขายังมาครบครับแล้วก็ยังบวกกับ นักเตะที่มีฝีเท้าดีแล้วก็สามารถเล่นในรูปแบบของการ โค้ชของโค้ชคนนี้นะครับมาด้วยก็คือทีมชุดโอลิมปิก นะครับขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วย ดังนั้นมันจึงเป็นแมตช์ที่หนักสำหรับทีมชาติไทยพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ สิ่งที่เราเฝ้าติดตามและให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรามาเนี่ยเราก็ต้องเชียร์นะครับให้ทีมชาติไทยเราสู้เต็มที่ ก็ข่าวคราวนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยโดยเฉพาะโค้ชอิชิเนี่ยก็คงเตรียมการรับมือว่าจะเล่นในรูปแบบไหน แผนการเล่นของอิชิเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตมานะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับแล้วแต่ผู้แข่งขันว่า คู่แข่งขันที่เราจะเจอเนี่ยเราเจอในระดับไหนความแข็งแกร่งแบบไหน นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โค้ชทุกคนจะต้องรับผิดชอบนะฮะโดยเราเป็นผู้ชมผู้เชียร์เนี่ย อาการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ได้อยู่ครับแต่ถึงขั้นว่าจะไป ตัดสินวิธีการทำทีมหรือ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นการตัดสินใจของโค้ชทีมชาติไทยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะสม เพราะว่าอย่างไร เราก็มีโค้ชทีมชาติไทยนะครับมีสมาคมมีผู้ทำงานในแต่ละหน้าที่ เป็นตัวแทนเราแล้วนะครับเราก็ต้องเดินทางไปในจุดที่เป็นจุด มุ่งหมายหรือเป้าหมายเราให้ดีที่สุด ถ้าจะถามว่าการค้านหรือว่าการ ตั้งข้อสังเกตหรือการวิพากษ์วิจารณ์มีได้ไหมมีครับเป็นสิ่งที่ดีครับมันจะได้นำไปปรับปรุงแต่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นที่จะ เหมือนฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยจะล้มล้างกันเลยเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า มันยังอยู่ในช่วงที่เรากำลังเดินทางมาได้ด้วยดี จะผิดพลาดจะแพ้จะชนะเราก็ยังอยู่ในรอบในรูปในรอยที่เราเดินทางมาถูกทางนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อยนะครับที่เราอาจจะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องผู้เล่นไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องแผนการเล่น สิ่งเหล่านั้นมันเป็นแค่องค์ประกอบครับเล็กน้อยจริงๆ แต่องค์รวมของทีมชาติไทยชุด A ชุดใหญ่เนี่ยฮะกับนโยบายของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรามาพูดกันลงความเห็นกันว่าไปถูกทางหรือไม่ผมเชื่อว่ามีแฟนบอลนะครับมากมายเลยนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยที่บอกว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถูกทางแล้วนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขกันได้ผลการแข่งขันตอนนี้เราก็อยู่ในระดับที่เราพึงพอใจ ไม่ว่าจะเป็นระดับทีมชาติของเรา ลักษณะการเล่นการทำงานของโค้ชของสมาคมดีทุกอย่างครับถ้าเราจะเอาส่วนปลีกย่อยเกี่ยวกับเรื่องการคัดเลือกตัวผู้เล่นแท็กติกการเล่นหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ เราเองนะครับเป็นบุคคลเนี่ยนะครับไม่ใช่องค์กรอะไรเนี่ยมาคิดแล้วก็ สร้างกระแสที่มันจะทำให้เป็นเรื่องลบเกี่ยวกับทีมชาติไทยผมคิดว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง นะครับมันเป็นอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์มันออกไปในทางลบมันไปในทางปั่นป่วน ทำให้ passion ทำให้อุดมคติทำให้กำลังใจของนักเตะและผู้ที่ทำงานเขาเนี่ยเสียหายนะครับ ดังนั้นเราต้องระวังแต่ถ้าท่านนะครับบอกว่า ตัวผู้เล่นไม่ดีนะครับติดทีมชาติมาชุดนี้ มีปัญหาว่าโค้ชเรียกตัวไม่ดีแผนการเล่นเนี่ยไม่ถูกใจท่าน ท่านต้องเสนอมาด้วยครับว่า นะครับไอแผนการเล่นที่ถูกใจนี่คืออะไรเป้าหมายสูงสุดคืออะไรพูดมาให้ครบวงจรนะครับ เหมือนกับยกตัวอย่างผมพูดเนี่ย ไอ้ที่ผมมาเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยผมไม่ใช่จู่ๆก็มาอวยกันนะฮะ ถ้าท่านฟังคลิปผมมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่คลิปแรกๆเนี่ยท่านจะเห็นว่า ผมพูดมาหมดเลยว่าเป้าหมายมันต้องเป็นอย่างไรนะฮะแล้วแนวทางของทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยเป็นทีมชาติไทยที่เดินทางตามแนวทางของ Japan Way ผมไม่ได้พูดเองเลยนะครับผมว่าหลักการมาจาก วิธีการทำงานของญี่ปุ่น หลักการมาจากตำรา Japan Way แล้วก็ผมวิเคราะห์การทำงานของมาซาทาดะอิชิ นะครับผมเห็นหัวจิตหัวใจของมาดามแป้งและคณะกรรมการทุกคนว่ามีความจริงใจนะครับมีความเสียสละมุ่งมั่นพัฒนาและผมเห็นความตื่นตัวในวงการไทยลีกนะครับฟุตบอลไทยที่เราต้องช่วยกันรักษาภายในของเราเนี่ย ตอนนี้นะครับลีกแม้กระทั่งลีก3เนี่ยก็สนุกสนานมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับก็คึกคักนะครับคนดู สิ่งเหล่านี้มันเป็นภาพบวกทั้งหมดเลยแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเราจะมาไล่กันจริงๆเนี่ย มันมีจำนวนมากครับที่มัน มีส่วนที่มันยังผิดพลาดอยู่เราก็ค่อยๆแก้ไขมาแล้วไงครับ และตอนนี้การแก้ไขกำลังดำเนินอยู่ นะครับจาก100ปัญหาเราอาจจะแก้ไปแล้วประมาณสัก 40-50 ปัญหาเดี๋ยวมันก็จบครับ ไอ้ปัญหาปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามาพูดกันเนี่ยมันไม่จบหรอกครับ ถ้าให้ผมมานั่งตั้งประเด็นนะถ้าผมจะติเนี่ย เยอะแยะครับ ผมจะติให้หมดเลยแต่มันมีประโยชน์อะไรเลยครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเรามาถูกทางแล้ว โค้ชเราเนี่ยถ้ามองภาพรวมนะมองภาพรวมมองแบบผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยมองแบบคนมีวุฒิภาวะหน่อยเนี่ยก็คือทีมชาติไทยเรากำลังก้าวหน้าไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะมีแพ้มั่งพลาดมั่งอะไรก็ตามแต่ มันก็ยังอยู่ในกรอบนะครับเรียกตัวผู้เล่นไม่ถูกใจมั่งเนี่ย มันก็ยังอยู่ในกรอบที่เรายังพอใจในผลงาน ภาพรวมของสมาคมฟุตบอลและทีมชาติไทยของเราเนี่ย มันยังอยู่ในจุดนี้แต่ ถ้าท่านมีทฤษฎีใหม่แล้วครับ ไม่ใช่ Japan Way แล้วงานเนี้ย นะครับอาจจะเป็นอยุธยา Way หรือว่า ลำพูน Way หรือว่าเป็น สกลนคร Way อย่างนี้ฮะ เสนอมาเลยครับแล้วบอกว่าต้องเรียกตัวผู้เล่นแบบนี้แบบนี้เนี่ย Thailand Way ต้องเป็นแบบนี้พูดมาให้ชัดครับ อย่าไปเจาะเอาเฉพาะประเด็นมาเรื่องตัวผู้เล่นนักเตะและทำไมโจนาธานเข็มดีไม่ติดทีมชาติ ก็ติดทีมชาติได้ไงล่ะครับ โค้ชระนะ เอาแค่ทุกวันนี้ก็แย่แล้วนะครับจะไปแข่งที่ซาอุตัวผู้เล่นเขาจะปล่อยไม่กี่ตัวยังไม่รู้เลย นะครับนักเตะดีๆอย่าง ที่หลายๆคนคิดว่าเป็นดาวรุ่งเนี่ยก็แบ่งโค้ชระไปมั่งครับ ทัวร์นาเมนต์ที่เราจะไปเจอ แมตช์ต่อไปที่เราจะไปเจอจีนเจอสิงคโปร์ค่อยเรียกมาก็ได้ครับ ไม่เห็นมีอะไรเป็นสิ่งที่น่าวิตกกังวลเลยนะครับอันนี้เราต้องมองภาพรวมให้ดีตอนนี้เรามาช่วยกันเห็นใจทีมชาติไทยดีกว่านะครับว่า ตอนนี้นะครับเราต้องให้กำลังใจ โค้ชอิชิให้กำลังใจตัวผู้เล่นนักเตะทั้ง23คนไม่ว่ากฤษดากาแมน สุพรรณทองสงเขาจะมีจุดบกพร่องจุดพลาดอะไรแต่ที่แน่ๆคือ passion ความตั้งใจของเขามี นะครับอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยซึ่งเราก็อย่าลืมว่ากฤษดากาแมนเนี่ยเขาเคยมีผลงานที่ดีในยุคของมาโน่มาเหมือนกัน นะครับคนเราเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องเราเนี่ยให้กำลังใจกันครับนักเตะทุกคนมันมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดและมีช่วงเวลาที่ อาจจะเป็นกำลังใจหรืออาจจะเป็นมิติส่วนตัวของนักเตะแต่ละคนอาจจะเป็นช่วงที่เขา drop ลงมานิดหน่อยนะครับอะไรก็ตามแต่เราต้องให้กำลังใจครับนักเตะเหล่านี้เนี่ยก็คือ นักเตะทีมชาติไทยที่ เฮดโค้ชทีมชาติไทยของเราเรียกตัวเข้ามาแล้ว คนที่ทำงานจริงๆเขาต้องการใช้สอยนะฮะ เราก็ควรจะ ยอมรับในจุดนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เอ๊ะทำไมเรียกคนนั้นคนนี้เข้ามา ทำไมไม่เรียกคนนี้คนนี้เข้ามานะครับ คุณต้องพูดต่อให้จบนะ เอาละ ตอนนี้ ผมมีหลักสูตรของบึงกาฬเว บึงกาฬเวของผมเนี่ยต้องข้ามไปที่ นู่นแหละครับ ปากซันนิดนึง นะครับ ไปเอากำลังใจจากพี่น้องปากซันเสร็จแล้วเราก็ สร้างนักเตะลุ่มแม่น้ำโขง นะครับ เอาฝีพายที่เก่งๆของนครพนมขึ้นมาช่วยด้วย เพื่อจะ เพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านการพายและการใช้กำลังขา และจากนั้นเราก็ไปที่ปากใต้นะครับ เราก็ดูการเล่นของมาเลเซียซึ่งเป็นนักเตะที่น่าสนใจ เราตั้งเป้าหมายไว้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาแชมป์รุ่นนั้นรุ่นนี้ นะครับ แล้วภาพรวมของนักเตะไทยก็คือมียุทธศาสตร์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ การที่คุณไปเลือกกฤษดากาแมน หรือไม่เลือกโจนาธานเข็มดีเนี่ย มันเป็นผลเสียอย่างไร พูดไม่ครบวงจรครับ นี่คือ Thailand Way นี่คือบึงกาฬ Way บอกไปเลยครับ แบบนี้โอเค ผมคิดว่ามันน่าฟัง แต่ถ้าเราจะมาเจาะเอาเป็นบางข้อบางข้อบางข้อมาติกันนะฮะ ในขณะที่ทีมชาติไทยขึ้นมา 12 อันดับ ในขณะที่ทีมชาติไทยเรากำลังมุ่งตรงในแนวทางของ Japan Way แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีทฤษฎีมากเพียงพอเนี่ย เราก็ควรให้กำลังใจพี่น้องเราดีกว่า นะครับ เหมือนเรานั่งอยู่ในครอบครัวเราเนี่ย เรามีพี่น้องกัน4คน พ่อแม่เราไปทำงาน พี่น้อง4คนเนี่ยเอาโอเคนะเย็นนี้เนี่ย เราออกไปทุ่งนากัน นะครับ เราไป ขุดหน่อไม้มา ไปเก็บย่านางมา เราจะมาต้มกิน นะครับ เราจะมาต้มกิน ปรากฏว่าเรามาตามรายทางแล้วเราก็สามารถได้ดอกไม้ได้ย่านาง ปรากฏว่าไอ้น้องคนเล็กไปเห็นนกตัวหนึ่งอ่ะ พี่ชายบอกว่าเอ้ยอย่าไปยิงเลย มันบาป เอาแค่หน่อไม้กับย่านางไป ไอ้น้องคนเล็กก็มีปัญหาแล้วครับ เถียงกับพี่ชายแล้ว อยากจะกินปิ้งนก เอาไปฝากพ่อฝากแม่ ทะเลาะกันอยู่ในป่าไม่ยอมกลับบ้าน ทะเลาะกับพี่ชายครับ ทำไมไม่เรียกโจนาธานเข็มดี ทำไม ยังเอา สุพรรณทองสงกฤษดากาแมมาติดทีมชาติ เอาไปเอามาก็งอแงอยู่ในป่าไม่ยอมกลับบ้าน ทั้งที่ได้หน่อไม้แล้ว ทั้งที่ได้ยานางแล้ว พ่อกับแม่กลับมาตอนเย็นจะทำไร่ไถนาก็จะได้กินกันแล้ว เอาไปเอามาก็เลยกลับมาทำกับข้าวไม่ทันครับ สรุปแล้วเป็นยังไง นะครับ เด็กคนนั้นบอกว่ากินนกเนี่ยมันได้เนื้อได้หนังมันอร่อยกว่าหนังสติ๊กก็มาทำไมไม่ยิงนก พี่ชายบอกว่าวันนี้เนี่ย เราจะเพิ่งไปยิงนกเลยทำ แกงหน่อไม้ก่อน ยิงนกมันก็ได้กินแค่ตัวเดียวตัวเล็กๆแต่แกงหน่อไม้ไม่ได้กินเป็นหม้อกินทั้งบ้าน เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมพูด ถ้าคุณจะติอะไรคุณต้องมีทฤษฎีครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีทฤษฎีมันจะกลายเป็นความวุ่นวาย ปั่นป่วนครับเหมือนรัฐสภาไทยนี่แหละยกมือประท้วงกันทั้งวันทั้งคืนสรุปแล้วไอ้เรื่องใหญ่ๆโตๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อปากท้องชาวบ้านนะชีวิตความเป็นอยู่ของเราจะดีขึ้นมันก็เลยไม่มีครับ เนี่ยเห็นไหมครับเกาหลีเข้ามาทั้งซนฮึงมินนะผมบอกไว้ก่อนอีคังอินก็มานะครับใครบอกว่าอีคังอินจะไม่มา แล้วเขายังได้สตาร์จากทีมชาติชุดโอลิมปิกเข้ามาด้วย ท่านจะช่วยกันเชียร์หรือเปล่า ถ้าช่วยกันเชียร์วันที่ 21 ไปกันเยอะๆครับคลิปนี้ผมพูดไม่ยาวเพราะว่า ผมรู้แล้วครับ ผมจะพูดคลิปยาวเป็นบางครั้งแต่คลิปนี้พูดสั้นๆให้ได้ใจความรวมนะฮะก็หวังว่าครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านจะจับความหมายของคลิปนี้ของผมได้ว่าผมพยายามพูดเรื่องอะไรนะครับขอบพระคุณมากครับ